สวัสดีจ้าพี่น้อง สู่ขู่สุคน ชาว FC ทั้งเก่าและใหม่จ้า <laughs> มื้อนี้ ยายดาวมากับช่อง มาดามเมียฝรั่ง in Sweden นะคะ <laughs> ยายดาวก็เลยอดบ่ได้ที่สิมาพาพี่น้อง เว้าเรื่อง พ่อใหญ่ตกงาน แล้วทีนี้แล้วพ่อใหญ่เลาสิกลับไปเฮ็ดงานตรงร้านเก่า คือเราได้คืนร้านให้เจ้าของเพิ่นแล้วนะคะ ให้เจ้าของเพิ่นไปบริหารเอง เพราะพ่อใหญ่เลาป่วยที่นี่เลาอยู่บ้าน ตุกข่อยก็ มาอาศัยเงินหลวงกินจ้าบาดนี้ ทีนี้พ่อใหญ่เลาได้กลับไป กินงานกินเงินเดือนคือเก่า เฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเก่าจ้ะ ตรงนี้ล่ะค่ะครอบครัวเริ่มดีขึ้นหลังจาก ผู้นำครอบครัวมีงานทำอีกแล้วจ้ะ <laughs> ก่อนสิฟังต่อไปมาเบิ่งดอกไม้งามๆจ้ะ หลังจากพ่อใหญ่เลาออกจากโรงพยาบาลกลับมาพักฟื้นอยู่บ้านน่ะนะคะ คือตอนนี้พ่อใหญ่สิงดบุหรี่ไปเลยจ้ะ เหลือแต่กาแฟนิดหน่อย ทีนี้ก็ พ่อใหญ่กลายเป็นคนที่คนไข้พักฟื้นอยู่บ้าน เงินได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลจ้ะพี่น้องจ้า ทีนี้ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลหยังติ <laughs> เงินรัฐบาลที่ได้น่ะยายดาวเป็นคนแล่นก่อนหน้านั้นแล้วจ้ะแล่นแล่นแล่นเพราะพ่อใหญ่เลาบ่ยอมไปขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล ยายดาวก็เลยไป แล่นหน้าแล่นหลัง หาประกันสังคมหาหยังค่ะไปเอง ภาษาสวีดิชก็บ่ค่อยแข็งแรงได้แต่อังกฤษ เฮ็ดหยังรู้บ่คะไปขอร้องเขา <laughs> ไปขอร้องเขาให้ ช่วยครอบครัว ยายดาวเทิงไห้ค่ะไปนั่งไห้ไปกราบไปวอนเพิ่นช่วยฉันแหน่ฉันบ่มีเงินสิจ่ายค่าเช่าแล้วฉันสิบ่มีเงินสิกินข้าวแล้วไปขอร้องเพิ่น ที่นี่เด้อค่ะพี่น้อง พอมาถึงตอนนี้แล้ว มันบ่ได้ง่ายเลยค่ะสิจะได้รับเงินช่วยเหลือ รัฐบาลเขากรมประชาสงเคราะห์เขาออกมาบอกว่า ต้องให้ครอบครัวยายดาวเนี่ย ขายสมบัติที่มีอยู่ บ่ให้มีเงินติดธนาคารแม้แต่ร้อยเดียว บ่ให้มีทรัพย์สมบัติบ่ให้มีรถบ่ให้มีเพชรมีทอง เพชรทองยายดาวบ่มีดอกจ้ะ กะ เราต้องกลายเป็นผู้ยากไร้ หรือ คนไร้บ้านแบบอนาถาเขาถึงจะยอมช่วยเหลือนะคะพี่น้องจ๋า โทษเด้อจ้ายายดาวนั่งเฮ็ดอยู่บรรยากาศข้างนอก กลายเป็นว่าศูนย์ติดศูนย์ชีวิตติดศูนย์แล้วเขาถึงจะช่วยเหลือหลังจากนั้นมา ก็ดีอย่างหนึ่งบุญหล่นทับพี่น้องจ๋า ในมีด้านมืดก็ต้องมีสว่างเนาะค่ะพี่น้อง ครั้งแรกครอบครัวยายดาวได้รับเงินช่วยเหลือโอ้ได้มาหลายได้มาหลายโอ้ได้มากินมาจ่าย ได้มาใช้ค่าหนี้ค่าสิน ได้มาจ่ายค่าเช่าบ้าน สบายขึ้นจ้ะ เขาจ่ายมาเรื่อยๆจ่ายมาเรื่อยๆโดยบ่มีกำหนดว่าพ่อใหญ่ต้องรีบไปเฮ็ดงานจั่งซั้นจั่งซี้เด้ค่ะพี่น้อง ชีวิตยายดาวเริ่มลืมตาอ้าปากได้ พวกยายดาวทุกข์หลายจนได้ขายรถจนได้ขายรถออกไป ขายรถคันแรกของพ่อใหญ่ที่เลาฮักที่สุดในชีวิต ขายแล้วไปซื้อคันเก่าค่ะพี่น้องคันถูกๆพอได้ขับได้ไหมคะ โดยที่ว่า คนมีตังหรือคนมีงานเฮ็ดเขาเจ้าสิบ่ใช้แบบนี้ <laughs> แต่ยายดาวบ่อายจ้ะ ยายดาวสิอายเฮ็ดหยังยายดาวต้องยอมรับความจริงจ้ะพี่น้องจ๋า ก็พอได้ใช้ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำขึ้นรถขึ้นลานั่นล่ะจ้าพี่น้อง ข้อยก็เลยชีวิตลืมตาอ้าปากขึ้นได้ ก็ จากนั้น หลวงกรมประชาสงเคราะห์ประกันสังคมจ่ายเงินมาให้ครอบครัวเราจ้ะทุกเดือนจ้ะ ชีวิตสดใสอีกแล้วจ้าทีนี้พี่น้องจ๋า กะมีอยู่มีกินมีใช้เฮ็ดให้เฮามีเวลาอยู่กับสามีหลายขึ้น ดูแลซึ่งกันและกันหลายขึ้น ยายดาวก็บ่ได้เฮ็ดงานพ่อใหญ่ก็บ่ได้เฮ็ดงานเลยกลายเป็นคนยากไร้อยู่บ้าน แต่ว่า อยู่นี่ประกันสังคมเขาดีมากๆจ้ะเขาจะดูแลเฮาให้มีความสุข ถ้าเฮาเข้าถึกปองถึกหอมเขาจะช่วยเฮาจ้ะเขาสิบ่ให้เฮาลำบาก โอ้ชีวิตดีขึ้นจ้า ซื้อกับข้าวทีหนึ่งเป็นหมื่นๆบาทรถเข็นคันบักใหญ่ <laughs> เพราะว่าหยังจ้ะ พอเงินออกมาแล้วเราต้องไปซื้ออาหารการกินมาไว้สำหรับครอบครัวแม่จ้ะพี่น้องจ้า เรามาถึงคลิปนี้แล้วยายดาวยิ้มได้แล้วจ้ะชีวิตสะดวกสบายขึ้นหลายมีข้าวกินมีขนมมีแตงโมมีอาหารให้แมวคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้าลูกเต้าก็ได้กินอิ่มหนำสำราญ <laughs> จ้า ก็เป็นบุญบารมีที่ยายดาวสั่งสมมาคือกันจ้า เอาละค่ะคลิปนี้ สิอำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ละจ้า ผู้ใดมีความทุกข์อยู่ก็อย่าท้อเด้อจ้าเด้อสู้สู้ต่อไปสู้คือยายดาวจ้า ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายดาวด้วยนะคะ <laughs> คลิปนี้ ยายดาวมีเงินขึ้นมาแล้วมีเงินซื้อกับข้าวมีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านดูสิคะใบหน้ายิ้มสดใสแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ